เจ็บใจ ที่ฉันยอมรับ
Test test หนึ่งสอง
ที่ฉันยอมรับ
การจัดกิจกรรมนั่นเองค่ะ
ใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะเชิญ
เช็ค ทุกอย่าง ยังไง
Check, check, 1, 2, 3.
สวัสดีค่ะ อุ้ยคึกคืนมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่งานค่ะกับ Hilux Festival ค่ะยอดกระบะขวัญใจมหาชนนะคะ แน่นอนในวันนี้เป็นการจัดงานวันแรก เราจัดงานทั้งหมด 3 วันด้วยกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 4
จำกัดร่วมกับผู้แทนจำหน่าย บริษัทโตโยต้าปทุมธานีผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดค่ะ เช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่กับ MC อแมมค่ะ แล้วก็ MC จ้าโอด้วย
นะคะมามอบให้สำหรับทุกท่านนะคะ
ไม่ใช่ดิฉัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะนะคะ นะคะ วันนี้เดี๋ยวได้เจอกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
กับใครคะ รอใครมาคะ รอใครคะ
ท่านครับ โตโยต้าปทุมธานียินดีต้อนรับทุกท่านสู่งาน Toyota Hilux Festival 2025 นะครับ ครับ 63 ปี Toyota Hilux เนี่ยคันแรก Generation แรกนั้น ถูกนำเสนอมาในปี 2511 Generation ที่ 1 ก็คือ 53 ปีที่แล้ว แล้วก็โรงงาน Toyota ประเทศไทยนั้นเป็นผู้ผลิตรถยนต์ Toyota Hilux ใน Generation 2 หลังจากนั้นอีก 4 ปีคือปีพศ 2515 นั้นโตโยต้าอยู่กับเราอย่างยาวนานมามีการพัฒนา สินค้าเพื่อให้เหมาะเนื่องจากถนนบ้านเรานั้นในอดีตนั้นเนี่ย ถนนเป็นลูกรังเพราะฉะนั้นจะมีการพัฒนารถอยู่ตลอดเวลานะจนปัจจุบันนี้ Generation 5 โตโยต้าที่ผลิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่ประเทศไทยเป็นฐานผลิตสำคัญนะครับ เป็นผู้ที่ส่งออกไปทั้งหมดเนี่ย130 ประเทศ นอกจากนั้นเนี่ยบริษัทเองก็ได้นำรถทั้งหมดเนี่ยที่มีการตกแต่งอยู่ทั้งหมดเนี่ย9รุ่นนะมาโชว์อยู่ข้างนอกเนี่ยเพื่อเราได้ชมเป็นมหกรรม โตโยต้ามินิมอเตอร์โชว์เพื่อเราเห็นว่า รถนั้นเนี่ยที่นำมานั้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั้นให้เหมาะกับรสนิยมของพวกเรา ก็หวังว่างานเที่ยวนี้ที่เราจัดมาเนี่ยพวกเราจะได้มาแลกเปลี่ยนและมาสังสรรค์มีความสุขร่วมกัน โดยที่เราจัดมินิคอนเสิร์ตมาคุณเบนซ์เดี๋ยวจะมาแสดงให้เราดูมินิคอนเสิร์ตและมีดนตรีกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะตอนนี้ทุกคน
และประหยัด
เพราะฉะนั้นไม่รอช้าค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับแบงค์
ไฮลักซ์รีโวแรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้นทุนพลังอัจฉริยะ GD Super Power เท่านั้น
วันนี้เรามาบรรยากาศสบายๆนะคะ รู้สึกว่าข้างหลังไกลเหลือเกิน ชูไม้ชูมือได้นะคะ ช่วยกันร้องเพลงหน่อยมา ใหม่ๆก็รัก ใหม่ๆก็ดี ที่อยู่ทุกที เมื่อฉันต้องการไม่เคยห่าง ทั้งห่วงและห่วง ทั้งทุกข์และสุขทุกครั้งจะอยู่ดูแล ไม่เคยจะมีข้อแม้ สำคัญกว่าใคร แปลกแปลกเดี๋ยวนี้ ไม่ดีเหมือนเคย เป็นฉันที่คอยรองรับอารมณ์ของเธอทุกที หรือฉันมันเก่า แค่เรื่องเก่าๆสิ่งเธอได้หมดแล้วทั้งตัวและใจ
ถึงเป็นอย่างนี้ ไม่เธอรักฉันแค่ไหนฉันจำได้หมดทุกอย่าง รักแรกอะไรก็หวานสัญญาเป็นอย่างดี ไม่เคยจะคิดเลยสักนิดว่าเธอจะเป็นอย่างนี้ หรือมีใครกันนะมาทำให้เธอเปลี่ยน
อันนี้เป็นเวอร์ชันเปียโนนะคะ
เธอเบื่อใช่ไหม ทำไมไม่มา ทำไมไม่มา ไม่คิดถึงกันบ้างหรือไง ถ้าฝนมันตก แล้วไฟมันดับและฉันจะอยู่ยังไง ใช่สิเธอได้หมดแล้ว ทั้งตัวและใจ ถึงเป็นอย่างนี้ ไม่เธอรักฉันแค่ไหนฉันจำได้หมดทุกอย่างรักแรกอะไรก็หวานสัญญาเป็นอย่างดี ไม่เคยจะคิดเลยสักนิดว่าเธอจะเป็นอย่างนี้ หรือมีใครกันนะมาทำให้เธอเปลี่ยน
วันนี้แบบสบายๆนิดนึงนะคะ ใครปรบมือขอให้สวยๆรวยๆนะคะ นี่โอ้โหหน้าม้าของเรา ทางนี้ด้วยมาเอาใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยมา
ไม่เธอรักฉันแค่ไหนฉันจำได้หมดทุกอย่างรักแรกอะไรก็หวานสัญญาเป็นอย่างดี ไม่เคยจะคิดเลยสักนิดว่าเธอจะเป็นอย่างนี้ หรือมีใครกันนะไม่เธอรักฉันแค่ไหนฉันจำได้หมดทุกอย่างเสียแรงที่ปล่อยที่เพลอใจไปขนาดนี้ ไม่เคยจะคิดเลยสักนิดว่าเธอจะเป็นอย่างนี้
หรือมีใครกันนะมาทำให้เธอเปลี่ยน มาทำให้เธอเปลี่ยน
สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์ไสนนทรีย์นะครับ เป็นผู้บริหารของโตโยต้าปทุมธานี ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือ Hilux Festival นะครับ เราก็จัดที่โตโยต้าปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองนะครับ ร่วมกับโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ สำหรับงานก็มีทั้งหมด 3 วันนะครับวันแรกก็คือวันนี้วันที่ 4 นะครับ แล้วก็วันที่ 5 วันที่ 6 นะครับ โดยสาระสำคัญของงานนะครับ วันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ที่เราจัดนะครับ ก็คือเราต้องการที่คืนกำไรให้กับสังคมนะครับสำหรับส่วนลูกค้าที่อยู่บริเวณรอบบ้านเรานะครับ ในจังหวัดปทุมเองหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังจัดกิจกรรมคืนกำไรให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกโครงการสอนอาชีพของเรานะครับ คือในส่วนของหมูกรอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของกาแฟนะครับ แล้วก็สำหรับงานในวันนี้นะครับ เราก็มีกิจกรรมก็คือมีดนตรีนะครับ ในส่วนของนักร้องนะครับ มาให้ความบันเทิง กับประชาชนที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็คือในส่วนของวันที่5นะครับ เราก็จะมีการประกวด cover dance นะครับ คือเปิดโอกาสให้กับนักร้องนะครับ นักเรียนนะครับ ที่มีความสามารถมาแสดงความสามารถนะครับ ที่โชว์รูมแห่งนี้นะครับสำหรับวันที่6นะครับ ก็มีการประกวดร้องเพลงนะครับ ซึ่งการกิจกรรมร้องเพลงนั้นที่เราจัดก็คือวัตถุประสงค์ที่เราต้องการที่จะเพิ่มอาชีพให้กับนักร้องคนท่านใดนะครับ ที่มีพรสวรรค์ที่มีความสามารถนะครับ ที่จะมีเสียงเป็นทรัพย์ส่วนตัวนะครับ เริ่มแรกจากจุดนี้นะครับ ต่อไปในอนาคตก็อาจจะเป็นนักร้องที่เป็นดาวรุ่งได้ หรือกรณีที่เป็นสร้างอาชีพได้คือถ้าอาจจะทำงานประจำแล้วก็มีเสียงดีอาจจะไปร้องตามห้องอาหารหรือร้านอาหารที่เปิดให้โอกาสสำหรับนักร้องที่ไต่เต้ามาจากพื้นฐานจากไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับแคมเปญสำหรับคุณลูกค้าที่มาร่วมงานในวันนี้ถ้ามีการจองนะครับแล้วก็มาดูรถแล้วจองรถก็จะมีโปรโมชั่นถึง 5 รายการด้วยกันนะครับโชคท่านที่ 1 ก็คือ จองวันนี้นะครับรับบัตรคูปองน้ำมันได้เลยนะครับ 2,000 นอกจากนี้ก็จะมีการลุ้นนะครับสร้อยคอทองคำครึ่งสลึงนะครับ 5 รางวัล แล้วก็นอกจากนี้โชคชั้นที่ 3 ก็จะมีเรื่องของลุ้นรับเงินสดนะครับ 25,000 รางวัลชั้นที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของแคมเปญที่ลุ้นรับ iPad Air นะครับก็มูลค่าประมาณ 25,000 กว่าบาท และสุดท้ายนะครับรางวัลใหญ่คือรางวัลที่ 1 ก็คือรางวัลสร้อยคอทองคำนะครับหนัก 1 บาท มูลค่า 50,000 บาทนะครับก็ในนามของโตโยต้าปทุมธานีนะครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดก็ขอเรียนเชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับสมาชิกที่อยู่ในจังหวัดปทุมเองหรือใกล้เคียงกัน สามารถมาร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 6 นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ